ทุกคนเคยเห็นแมววิ่งไล่จับเลเซอร์ไหมคะ บอกเลยว่าน้องแมวชอบสุดๆ เลเซอร์ทั่วไปมันไม่ปลอดภัยกับน้องแมวค่ะ kafbo เลยนำเสนอของเล่นแมวที่สัตวแพทย์เกาหลีแนะนำอันดับหนึ่งเลย นี่คือไฟตกแมวเรืองแสงที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบทั้งความสนุกและความสวยออกมาในชิ้นเดียว น้องแมวเล่นได้ไม่เครียดเพราะตัวไฟเนี่ยจับได้จริงด้วย ปลอดภัยต่อดวงตาน้องๆ ดีไซน์พรีเมียม ด้ามจับเบาแข็งแรง
แต่
สายเอ็นตัวนี้ก็ยืดหยุ่นนะคะ ปลอดภัยต่อทุกการกระโดดและตะปบของน้องเหมียวเลย ในกล่องเราจะมีสายชาร์จนะคะ ตัวที่ตัดเราก็ทำลวดลายให้ด้วยนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคนก็เอามันหนีบหมุนหมุนหมุนนะคะ
วิธี
แล้วก็ดึงมันก็จะออกมาแล้วนะคะ ส่วนตัวลวดลายเนี่ยเราสามารถเอาตัวหยักๆตรงนี้นะคะหนีบเข้าไปนะคะ แล้วก็ประกบประกบแบบนี้ได้เลยค่ะ ของชิ้นนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เล่นเพลิน แต่ยังช่วยออกกำลังกาย เผาผลาญพลังงาน ลดความเครียดและทำให้น้องแมวแข็งแรงขึ้นทุกวัน และที่เจ๋งเลยคือตัวนี้สามารถรองรับการชาร์จแบบทั่วไปการชาร์จผ่านพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
และ
ใครที่มองหาของเล่นสนุกๆให้กับเจ้าเหมียวที่บ้านแบบปลอดภัยแนะนำไฟตกแมวจาก
แนะ
kafbo เลยค่ะ บอกเลยว่าของมันต้องมีนะ